อ่า
เออเออเดี๋ยวยังจุด
เจ้าภาพหลับตา
อ่าจะภาพหลับตาก่อนยังไม่เห็นเค้กนะ
นี่
สมมติว่า
มาร่วม Happy Birthday
สมมติว่ายังไม่รู้ว่ามีการ
แอดมินน้อยนะคะ
เซอร์ไพรส์นะ อ่า สมมติสมมติว่ายังไม่มีใครรู้ว่ามีเค้กหรือเปล่าเนาะ
ปิดตาไว้นะ หลับตาไว้นะ
อืม
เซอร์ไพรส์
อ่าแล้วยังใส่ยังใส่อ่ะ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 หลับตากลับตาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เป่าเอ้ยยังไม่ได้ปัก ยังไม่ได้ปักเทียนเลย
อ่ะยังไม่เห็นยังไม่เห็นไม่ไม่ไม่รู้ว่าใหญ่หรือน้อย โอ้ยลุ้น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 
อ๋อ
ใหญ่วะ
อันนี้ก็อันนี้ของอ่า
ปิดตาเลยห้ามลืมตา
อันนี้ของเพื่อนเพื่อน YouTube นะ อันนี้นะ
จ้า
ของสว ปิดตาปิดตา
มีใครบ้าง
ใช่ไปอยู่กัน
ของย่าซี
ย่าชี
โอ้ ยยาดูเขาอยู่ดิ
ป้าโป๊ลุงเสือ
ป้าดา
ป้าดา
ยา
อ่าแล้วก็มีอีกก้อนหนึ่งของป้าไ
อ่า อ้าว
ผมเป็น
เอาให้
ทยบ้าน
คนตั้ง
หน่อยผู้
กับป้าแอ
เอง
กำกับไอ้ให้หน่อย
น
ผมเป็นคนตั้งเองแหละ
อ่าผู้กำกับ
เทียนเอามาเอามา
เอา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 กล้องมาถอยมาถอยมาเออ
อ่าหลับตาลูกหลับตาหลับตายังไม่เห็น
เออ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นนะ
เออ
จ้ายังไม่เห็นเลยว่า
เออโอเค สวยสวย
VIP ไงเมื่อกี้
มันเป็นอย่างไหน
เออ เอาเอา
แต่ของป้าแตนของพิเศษของหนูเอาไปเป่าที่บ้าน
จะบอกว่า อันเนี้ยเป็นเพิ่งออกใหม่เพิ่งมาวันนี้วันแรก
โอ้
อืม
โอ้
เป็นลายใหม่เพิ่งออกวันแรก
หลับตาไว้หลับตาไว้
ทำไมมินน้อยทำไมได้สวยจังเลย โอ้ยอยากเห็นแล้วตอนนี้
อืม ของของแอดแอนก็มี
อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้
มินกี่
เดี๋ยว
ว
ขวบแล้วนะ
เดี๋ยวให้ FC ดูดีกว่า
ปิดตา
ปิดตาไว้
FC ดิ
ปิดตาไว้
กี่ขวบแล้วนะ
ของแอดแอนกับป้าไทยบ้าน
ปิดตาไว้ก่อน ปิดตาไว้ก่อน
อันนี้
ย่ามิน
จ้ะ
อันนี้ของ
กี่ขวบ
สี่ขวบสี่เล่ม
ของแม่สนิท ของแม่สนิทเซอร์ไพรส์มินน้อง
ป๊อ
แก้วป้าในบ้านให้มีน้อยแล้วนะคะ
ด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สามร้อยบาท
อ่ะลืมตาแล้วเหรอ
อ้าวโอ
ลืมตาทำไม
เอ้อ
ยังไม่ได้ปักเทียนเลยอ่ะปักไปสี่อันปักไป
ย โอ้ย
อันนี้ของใครมาปักเทียนด้วย
อันนี้เอาไว้กลับ
อ่ะอันนี้ของป้าแตนของป้าแตน
ไปเป่าที่บ้าน
อ๋อ
ให้เอาเอาไปไปเป่าเอา
มิว มิว
เอาไปเป่าที่บ้าน
ไปเป่าที่บ้าน
มิวบังเจ้าภาพนิดนึง
โอเคอันนี้เอาไปเป่าที่บ้าน
เอาไปเป่ากับพี่เลโอกับพี่นา
มีบางเจ้าภาพหมดจอเลย
มิวบังเจ้าภาพหมดจอ
ตัง
แป๊บนึงหนูปัก
เลยมิว
เป่าอันเดียว
อยู่
เอ
อ่ะ
อ่ะไอไอแก๊กแคกแก๊ก
อนี่เจ้าภาพหน่อย
เออกิดาบูบูไปดิ
แก๊กอยู่ไหนแก๊กแก๊ก
ใช่เหรอ
แก๊ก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 
ใช่เลยลูก
เออ
ไฟแช็กค่ะ
เออใช่อยู่ไหน
ไฟเช็คไฟเช็ค
ไฟแช็กค่อยหาย
ปิดไฟหน้า
อ่ะเดี๋ยว
แล้ว
ร้าน
เราจะจุดตะปุอ่ะ
เออปิดเลยปิดเลย
อ่ะปิดไฟปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนเออ
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน เออ เอาไฟเช็คมาปุ๊
หนูรู้สึกว่านางจะตื่นเต้นมากเลยนะ
จุดดิ เออ
พี่แอนจะจุดก่อนเหรอ
เออ จุดก่อน อ่ะ อ่ะ นี่ เอามิวจุด
แน่เขาบอกพี่แอนจะจุด
บอกว่าพี่จะเอาอันนี้
ของของป้าแอนกับของอ่าป้าไทยบ้าน
อืม
มันน้อยหมด
อุ้ยสวยอันนี้ก็สวยนะ
จะได้ไปจุดนู้น
น่ารักดีนะ
น่ารัก น่ารักตะมุตะมิตาน่ารัก
อืมเนาะ
อย่าเพิ่งดูนะ
ตาอ้อตาแอะเนาะเป็น
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อืม
ตาหักเนาะ
มันจะไม่เซอร์ไพรส์มันไม่ไม่เซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์ลูกไม่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็หลับตา
ปิดตาเท่านั้นห้ามลืม
เอา
นะฮะทุกท่านที่นะฮะรับชมจนตรงนี้ก็ส่งข้อความมาร่วม Happy Birthday ให้กับแอดมินน้อยได้เลยนะครับ
เอา
โอ้ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นยังไม่เห็นข้างหน้านะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นเยอะยังไม่เห็นข้างหน้านะตอนนี้
ตอนนี้เห็นแค่ข้างหลัง
ตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลย
หลับตาอยู่ เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ของใครอันเล็กๆนี่น่ารักจังเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ของเอสเอ็นกับป้าไทย
ท้องเลย
อ่ะร้องเพลงร้องเพลง
บ้าน เอา
I happy birthday เอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
พร้อมยัง
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกครั้งหนึ่ง
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
to you
อ่ะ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 อธิษฐานก่อนน้องอธิษฐานก่อน
เป่าเลยเป่าเลย
ขอให้
อธิษฐาน
อ่าอธิษฐาน
ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง
อธิษฐานก่อนลูก
ขอให้ตหนูโตไวๆหนูจะได้โตมาหนูจะได้เรียนหนังสือเก่งๆ
อืม เออ บังแบบนั้นแหละ
ให้หนูเป็นเจ้าคนนายคนให้หนูเป็นพยาบาลนะคะ สาธุ สาธุ สาธุอะเปา
เอาเป่า
ตัวนี้มันจะทำอะไรดับเลย
เอาเป่าลูก เอ้ย
อุ้ยเป่าหมดเร็วมาก
เอ้ย เอ้ย เอ้
อ่ะเปิดไ
เออ
ยเปิดไฟเปิดไฟ
ฟพี่หมิวเปิดไฟ
เปิดไฟ
อ่ะอ่ะหันมาหันมา
เอ้
หันมานะนางอยากเห็นหน้า
ย
ไปไปอวยพรให้
ด้วย อะไร
เอ้
ร้าน
เนี่ยเออ
เย้
ยอ่ะนี่นะคะ
นี่ไงมีน้อย
อ่ะ
ได้เค้กยังไม่พอนะคะทุกคนพิเศษพิเศษค่าขนม
พิเศษพิเศษ อ่า
ของใครคะ
นะ
จาก
อันนี้จากคุณแม่สนิท
โอ
โอ้
้
ขอบคุณขอบคุณ
ดาว
แม่สนิทดาวไทยสงฆ์นะคะ
ค่ะ
มอบค่าขนมให้มินน้อยคล้ายวันคล้ายวันเกิด ให้มินน้อยห้าร้อยบาทมินน้อยไหว้สวยๆขอบคุณ
อาไหว้สวย
ขอบคุณค่ะ
พูดด้วยค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะแม่
คุณยาย
เหนียว
นี่นี่อยู่กล้องนี้ลูกอยู่
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณแล้วขอบคุณ
กล้องนี้ อยู่กล้องนี้
ขอบคุณคุณแม่
ค่ะ
อ่า
สนิท ขอบคุณคุณแม่สนิทนะคะ
ค่ะอ่ะพูดเลยคุณแม่สนิทค่ะ อ๋อ วันนี้ไม่สบายเป็นหวัด
เสียงเซ็กซี่เขาอยากกินเค้ก
ค่ะมีค่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพป้าที่บ้าน
ยิ้มอย่างเดียว
แล้วอ่ะ
ป้าที่บ้าน
ฮะ
กดกดกด
กดอันนี้
จับจับตังค์ลูกจับตังค์
อ่า
เออโอเค ขอบคุณค่ะ ไปซื้อขนมซื้อนมนะลูกนะ
โอเคค่ะอามามาป่าแล้วพี่เสือเออให้นางยายละ
เขาอยากกิน
ๆอาจจะกินด้วยเหรอ
เขาอยากจะกินด้วย
เขาอยากกินแล้วเขาอยากกินแล้ว
อ้าว
เอามันจะเปื้อนไหน
เออ อืม
เอาให้หลานจับ
เออแล้วแล้วเขามีที่ปาดมาให้ด้วยไหม
อ่ะตอนนี้นางจกแล้วนะ
ไม่มีเราไม่ได้ซื้อ
ไม่มี
แต่ของป้าแตนมีนะ
อ๋อมันต้องซื้อต่างหาก
แต่ของป้าแตนมีนะนะ
อ๋อป้าแตนซื้อมาด้วย อ๋อ
มันอยู่ไหนน่ะ
ก็อยู่ในถุงนั่นแหละ
อันนั้นของอันนั้นมันมันเป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่มันไม่ได้
อืม
โอ้
เออของ
ต้องปาด
โหวันนี้ได้เค้กรูปสวยมากนะคะ
ป้าแตนเป็นชิ้น
ขอให้มินน้อยเป็นเด็กดีนะคะ
เอาเอาไอ้เนี่ยไปฝากเอาจะเอาไป
มันเป็นรูปอะไรอ่ะฮะ
เลย
ฝาก
ฮะ
เออ
แซ่บเลย
อามินน้อย อันนี้ได้อลูก
เอาตามันหายไปแล้วข้างหนึ่ง
อันนี้นะอันนี้ไปปิดนะ ถ้าจะเอากลับบ้านนะลูกนะ
กินแล้วเหรอ เดี๋ยวใส่กระเป๋านี่เด้อลูกเงินอยู่นี่เด้อเงิน
นี่นี่ปิดเด้อถ้ากลับกลับบ้าน
อันนี้
อยู่นี่เด้อ
ของเมดาให้นะเมดาจะอวยพรให้หนูนะ
อ่ะ
อืมมี
โอ
อนุมานุมาลูกนุ
พิเศษมี
้มี
อ่ะอ่ะใส่
พิเศษ
พิเศษเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
พิเศษพิเศษจากเบดา
ขอให้
พิเศษพิเศษ
ขอให้เจ้าอ้วนคือหมี ให้เจ้าพี่คือตุน
อ่ะไม่เอา
ให้เจ้าขาวขึ้นพูนขึ้นหมักฟักหมักแป้ง
ไม่เอา
ไม่ว่าจะไปทางไหนก็ขอให้มีคนรักคนหลงให้คนแพงเด้อลูกเด้
เออ
อ่ะ
อ ให้เจ้า
สาธ
ขอบคุณค่ะ
สุขภาพร่างกายุแข็งแรงเป็นเด็ก
ลูก
เออให้หลานกินขนมก่อน
ดีเด้อลูกเด้อ ตั้งใจเล่าเรียนหนังสือ
อืม อ่ะเดี๋ยวมีพิเศษ
อ่าอันนี้ต่อไป
ขึ้นหนูจะเป็น
มีพิเศษ
ต่อไป
เด็ก
อีก
พิเศษ
ดีหนู
มี
พิเศษ
จะเป็นเด็กดีหนู
พิเศษอีกจากป้า
อ่าพิเศษ
จะเป็นเด็ก
แอน
โอ้จากป้าแอน
อย่ายอมกันอย่ายอมกัน
พิเศษจากป้าแอน
อ่ะอ่ะใส่
ครับ
ขอ
ขอบคุณ
ครับครับ
ขอให้เจ้าเป็นดีเอออ้วนมินผีพีมัน
เอามาพูดเลย ฮะ
ใจเย็น
มามา
ขอให้เจ้ามีแต่ความสุข
ใจเย็น
ขอให้เจ้าสุขภาพแข็งแรง
โตโตไง
ขอให้เจ้าโตขึ้น มีหน้าที่การงานขอให้เจ้า
เอาเอาเงินให้ให้ย่าหน่อยนะกระเป๋าย่าร้อยหนึ่ง
อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยเด้อลูกเด้
เฮ้ย
กระเป๋าลาย
อ
อย่ายอม เฮ้ย
เฮ้ย
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
รัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
มินน้อย
เฮ้ย
เรา
นะลูก
ครับ
ต้องเยอะกว่าเรา
นะ
ครับเลย
ต้องเยอะ
หอม
เฮ้ย
กว่า
แก้มก่อนหอมแก้มก่อน
เฮ้ย
เอา
จ้าสุขสันต์วันเกิดลูกจ้า
อ่าใส่ถุง
อืม
เฮ้ย
อืม
ฮะ
กินหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยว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 อยู่ไหน
เอาแบงค์ม่วงหรือเอาแบงค์
เอา
เอ้ากระเป๋า
แดง
เอาให้ยาจกเอง
ตังค์หาย
ให้ยาเอง
ฮะ
กระเป๋าตังค์หาย
เอา
กระเป๋าตังค์หายไปแล้ว
โอ้
เอา
ยลมพัดขามันเล็กเกินไป
อ้าวหายไปไหน
เอาเอาอาพิเศษของใครอีก
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของย่าชี้ให้หนู
โอ้
อ่ะให้หนูเอาไปซื้อ
อย่าชี้ด้วย
โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว
ขนมไปโรงเรียนนะลูกนะ
เฮ้ย
แบงค์ม่วง
ขอให้มี
เฮ้ย
แบงค์ม่วง
ความสุข
อุ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยเฮ้ยครับครับ
เฮ้ย
เฮ้ยลุ้นลุ้น
ครับเฮ้ยใคร
ของลูกเสือพิเศษ
แบงค์เขียว
อะไร
มีสองใบ มีสองใบ
โอ้โ
อะไรอะไรอะไร
เอ้ย
หเสือพิเศษเสือ
เท่าเท่าเท่าอัน
มี
พิเศษ
นี้ของอันนี้ของย่าเด้อให้ร้อยหนึ่งลูกเด้อ
สองใบของลูกเสือมีสองใบ เดี๋ยวให้เขาเลือกเองว่าเขาจะเอาใบไหนนะ
เอ้
เออ
เอ
ย
เออเออเดี๋ยวดูดูดู
อ
เอ้ยเอ้ย
ดู
ระวังอ่าดูขากล้องให้หน่อย
อ่ะเอาละ อย่าเลือกสีมินรู้
เมื่อกี้มันล้มนะเสือ
เออลมแรง
อืมลมมันแรงขามัน
อืม
จะเอาใบอะไรระหว่างสี
อันไหนอันไหนอันไหน
อ่าไปไหน
เขียวกับแดงเอาใบไหน
เอาไปไหนลูก
เฮ้ย
ไปไหนลูกไปไหน
เอาไปไหน
เอาไปไหน
เอ๊ะ
ฮะ
เอ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะอันนี้แถมให้เลย แถมให้เลย
โอ้ย ฉลาดเลือกนะ เขาเลือกแบงค์แดง
ขอให้หนู.